สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับมื้อนี้พบพ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel นะครับ บรรยากาศยามมื้อเช้านะครับ บรรยากาศประมาณเจ็ดโมงกว่าๆมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินจุครับพี่น้อง กินจุเอามาครึ่งโลครับเนื้อใหม่ๆสดๆกินยามมื้อเช้ามันจังมันจังสดครับพี่น้องจริงๆมันต้องดึกๆเนาะแต่ว่าซุมื้อนี้เพิ่นบ่ได้ล่มดึก <laughs> เอาสามสิบกีบมาพันตับพร้อมพี่น้องพุ่นนะ อันใหญ่ๆเลย มาเด้อพี่น้องเด้อบ่าวท้าวบ่ได้กินดูนะครับแต่ว่าที่เห็นน่ะคือเป็นคลิปเก่าๆเหิงๆครับช่วงนี้ประมาณจักเดือนหนึงจังได้กินเทื่อหนึงเอ้ามามื้อนี้เฮ็ดแจ่วให้พี่น้องเบิ่งพูดฝูงบินต่ำมาเลยต้มเพียครับพี่น้องต้มมาเรียบร้อย นะครับแล้วก็มีหอมหอมสะระแหน่หอมชี แล้วก็หอมชีใบเลื่อยบ่าวท้าวซอยเรียบร้อยเอ้าปรุงให้พี่น้องเบิ่งครับเพื่ออยากเอาไปเฮ็ดนะครับผู้เพิ่นบ่เคยเนาะพี่น้องเนาะเอาเอาหอมลงไปโหลดเอา เอาหยังลงไปก่อนก็ได้ครับพวกเครื่องปรุงข้าวคั่ว หัวหอม พริกลงไปก่อนก็ได้ เอาแล้วก็พริกแนวแนวนัวแล้วก็มีแนว หอมข้าวคั่วครับเอาหยังลงไปก่อนก็ได้เอาเดี๋ยวบ่าวท้าวเอาพริกก่อน สูตรของบ่าวท้าวนะครับอยากให้มันข้นบ่าวท้าวนี่สิ เน้น นี่นี่ เน้นข้าวคั่วโอ้พริกก็ใส่หลายเติบเลยพี่น้อง มันจังจวดเอามากัดน้ำอยู่ เอาดนๆกินเทื่อครับพี่น้อง จัดจุ ให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ ใส่ชูรสน้ำอ๋อ บ่หลายปานใด <laughs> บ่หลายปานใดเติบหนึ่งอืมเสียงแม่งเสียงดังแน่เด้อพี่น้องเด้อดังอีดอีดอยู่ อยู่ข้างอันป่าข้างหลังนี่ครับ ธรรมชาติของมันครับ เอาพอละจังใส่อีกขั้นบ่คน อ้าวแล้วก็ใส่แนว เค็มน้ำปลาครับมื้อนี้บ่ได้ใส่ปลาแดกเด้อครับ เอาน้ำปลา เฮ็ดถ้วยน้อยๆมันจัง ซ้ำซ้ำพอดีกินกินเบิดจักสิเบิดบ่เบิดล่ะพี่น้องเอ้ย ก็คนใส่กันครับพี่น้องนี่วิธีการเฮ็ดแจ่ว บ่ได้ยากเลย เห็นบ่พี่น้อง มันยังบ่ทันอันขุ่นอยู่ครับเดี๋ยวข้าวคั่วข้าวคั่วตึงขึ้นมาข้าวคั่วพองขึ้นมาจังหน่อยนี่ห่วยขุ่นปานยังไรนี่ชิมก่อน อืม โอเคแล้วใส่บีกัดก้นดูดรสพี่น้อง อืมอืม บีขวดผสมบีพก บ้าขมอำลำเลยนี่ อ้าวขมอำลำเลยพี่น้องเอ้ย อืม เดี๋ยวเขาขวดตึงขึ้นมาจังหน่อยนี่ก็ <coughs> คนบันยังเลยนี่ มา ซอยพี่น้องซอย บ่าวท้าวเล็งใส่ตับก่อนเลย พี่ เอาแบบ อืม มีดเข่าดี มีดไหม้มีดไหม้ครับพี่น้อง โอ้ โอ้แม่ค้าเพิ่นก็ฮู้ใจบ่าวท้าวขนาดเด้ จัดตับให้เลยกับสามสิบกีบพันไปเลยว่าซั่น <laughs> ยังบ่พอเด้พี่น้อง แถมหัวหอมแถมผักหอมให้บ่าวท้าวพร้อมว้า เอาขอบบุญขอบคุณเพิ่นครับเพิ่นว่าลูกค้าประจำ เอา นี่ สามสิบกีบพร้อม เบิ่งเอาอันนี้มันออกพี่น้องนี่ มันจังสิบ่หยาบนี่ครับเอาอันขาวๆนี่มันออก เออ เสียงหยังน้อคือบึ้มแต่เช้าแท้น้อ นี่ลอกออกง่ายๆครับพี่น้องนี่ จังบ่หยาบบางทีมันก็สิเหลือแต่ ตัวนี้ครับ เอาไปลองมึงเด้อพี่น้องเด้อบางคนว่ามันคือหยาบแท้ว่าซั่น <laughs> เพิ่นใส่เบิดครับพี่น้อง ใส่เบิดอันนี้มัน โอ้ขวกขวกดีแต่มีดก็ได้ พูดนะ เอาโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตอนนี้ก่อนซอยไปทีละหน่อยครับ หัวคือยิงซ้ำหลายเทื่อแท้ ปืนบ่เนาะฮึจูดอิหยังเนาะ พูนซอยบางๆให้พี่น้องเบิ่งครับพี่น้อง ใส่ยามมื้อเช้าครับกับข้าวร้อนๆมันยังคัก ยามเที่ยงคันข้าวร้อนนี่ก็คักคือกัน อู้ย พู้นนะเอาเบิ่ง สูตรบ่าวท้าวครับ มาเด้อพี่น้องเด้ออยู่ทางไกลทางไกล ไปเฮ็ดงานต่างจังหวัด ไปเฮ็ดงานต่างประเทศ แต่งพาข้าวมากินพร้อมบ่าวท้าวโลดยามมื้อเช้านี่ ใส่ เนื้อครับมื้อนี้ บอกวันที่ พี่น้องไว้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องสิ ว่าบ่าวท้าวกินดูมื้อนี้วันที่ สามสิบเอ็ดครับ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม คลิปนี้วันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เพราะสิว่าเอาอีกแล้วบ่าวท้าวเอาอีกแล้ว อืมเอามื้อนี้ก็ขออนุญาตเด้อครับเด้อ ขอโทษขออภัยนะครับสำหรับผู้บ่กินดิบ เอาจังซอยอีกพี่น้อง มาเดี๋ยวจัดสถานที่จังหน่อยก่อนครับ นี่ ใส่แซ่บๆน้ำบ่าวท้าวจังหน่อยครับนี่เอามามาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำบ่าวท้าวว่าที่นี่จัดสถานที่เรียบร้อยครับมื้อนี้เฮามีผักแบบธรรมชาติเด้อครับมาผักหัวเสืออยู่ในสวนครับนี่ผักหัวเสือแล้วก็ ใบใบตูมใบตูมเขาเอิ้นใบตูมหยังอันใบตูมอัน โอ้ยกันสิว่าบ้านบ่าวท้าวใบตูมเทพเอ้าใบตูมเทศแล้วก็ผักหนอกผักหนอกผักหนอกครับหรือว่าใบบัวบก แล้วก็ยอดกอกต่อยมาหั่นครับต่อยมาแต่ ต้นอยู่หน้านี่พี่ งามๆครับพี่น้องเอ้ามา แซ่บๆน้ำบ่าวท้าวครับมื้อนี้ ใส่กับข้าวเหนียวฮ้อนๆนึ่งใหม่ๆฮ้อนๆเลยโอ้ เขาทาปานนั้นโอ้ยฮ้อนอีหลีตัวนี้ เอา ดูนะ อุ้ยนี่แหล้วมันคักพี่น้อง มามามา แซ่บๆน้ำบ่าวท้าวครับ ใส่ตับเบิ่งก่อนจะคำโอ้ดูนะ โอ้มาเด้อพี่น้องเด้อ อืมเข้าท่าคือเก่า ใส่กับข้าวร้อนๆมันคัก อืม สามสิบกีบก่อน ยุบแจ่วซะแล้วพี่น้องเอ้ย อืม จุดตรวจคือเอา ประเภทก้อยประเภทลาบบ่บ่ปานใดครับต้องจุ คำใหญ่ๆโลด อืม โอ้โห แปดคูณแปดตัวตัวนี้ เบิ่งเบิ่งโอ้ เหี่ยแล้วพี่น้อง บ่ได้ อืม เบื่อ อืม จวดครับ อืม ใบบักกอกแก่ออกสิมันๆจังหน่อย โอ้ คักคัก นี่ละ ยามแซ่บพี่น้องเอ้ย แม่งมีก็มาให้มันเสาร์เลย <laughs> ตื่นแต่เช้าครับ จุ่มก่อน อืม ผักหนอก อื้อหือ ข้าวก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย เทิงเผ็ดเทิงฮ้อน เอานี่แหละ มันจังเข้ากัน ว่ามันนั่ง ว่ามันนั่งอยู่ครึมๆอยู่ แดดเอาๆมาแล้ว คือฝนสิตก ผักหลายอย่างหลายพี่น้องมัน คุณเนาะยอดกองมันซ่อน เบิ่ง ซูชิ <laughs> นี่ซูชิบ้านบ่าวท้าวเอาเนื้อปกคำเขา ถ้าญี่ปุ่นก็สิเป็นเอาปลาเนาะพี่น้องเนาะ เนื้อปลานี่ซูชิคือกันนี่ บ่ได้จ้ำวาซาบินะครับจ้ำแจ่วเพีย <laughs> ใส่กับผักอีเลิศ เข้าท่า เบิ่ง ชูชีตับบัดทีนี้ ตับปกเขา เอา อืม แม่งหยัง อืม เริ่มเอามาแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้สามสิบเกียมคักเด้พี่น้อง กึบกึบเลย มันเอาไปลวกกินใหม่ๆก็แซ่บครับ เขาก็ฮ้อนบ่เขา ว่าอยากกินร้อนๆก็ฮ้อนอีหลี ฮ้อนคักนี่ บกเข้าไปเลย อืม นี่พี่น้องคือซูชิอีหลีเด้ <laughs> อืม อืมเสียงจักจั่นฮ้องล่ะ จักจั่นก็ยังมีอยู่ครับแต่ว่าเอากินบ่ได้หรอกอยู่สูงหลาย โอ้เป็นวินๆเนาะ นี่แหละหม่องบ่าวท้าวมักหลายสามสิบกีบกับตับเนี่ย อืม โอ้ มันหยาบนะมันต้น เขาเอิ้นอิหยังอะ เอ็นมันบ่นี่ ปาดออกจักหน่อยครับ อืม นั่นนั่นเอา <laughs> ตะเว็นตะเว็นกำลังส่อง หัวเหลือมม่องๆเหงื่อออกครับพี่น้อง บ่ได้เอาผ้าแพรมานำเลย มะละก็ยังบ่ได้ใส่ครับพี่น้องขมอำลำดีล่ะ มันสิเป็นคูณสามคูณสี่ <laughs> เอา จะคำกันนะ โอ้แจ่วกำลังอุดตัว พูดนะพี่น้องเอ้ย อืม <laughs> เกือบเบิดพี่น้องโอ้โอ้ มันมีก็ได้ เขาเกือบเบิดติบ ขอโทษขออภัยครับพี่น้องเหือ บ่าวท้าวบ่ได้เอาผ้าแพรมานำครับมื้อนี้ โอ้ แซ่บคือเก่าครับเอา ตัวนี้ ส่วนเนื้อนะครับเหลือส่วนเครื่องในเรียบร้อย เครื่องในนี่เวลา เวลาย่ำเวลานั้นมันสิพลอยนะครับมันแซ่บกลมกล่อมเอาแจ่วก็เหลืออยู่พี่น้อง ดนๆกินเทื่อนะครับพี่น้องบ่ได้กินซุมื้อนะครับ <laughs> บางท่านไปเห็นเลื่อนไปแล้วเอ้าเห็นคลิปเก่าๆบ่าวท้าวเลื่อนมาอีกมื้อนี้เห็นอีกแล้วเอา <laughs> เอาอันนั้นเป็นคลิปเก่าๆนะครับถึงๆประมาณเป็นเดือนเป็น อาทิตย์สองอาทิตย์นะครับจังได้กินนะครับโอ้ยเหงื่อแตกเหงื่อแตนพี่น้องเอ้าคือฝนสิตกนี่แหละเอาขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมคลิปนี้นะครับแล้วก็ขอโทษขออภัยนะครับพี่น้องสำหรับผู้เพิ่นบ่กินดิบบ่กินเนื้อนะครับเด้อแล้วก็น้องๆนะครับเด็กน้อยนะครับเบิ่งแล้วก็ บ่บ่อยากให้ไปเฮ็ดตามนะครับเพราะว่า อันยังยังน้อยอยู่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ให้ใหญ่ก่อนนะครับจังกิน แต่ว่ากับวัฒนธรรมแถวบ้านบ่าวท้าวก็คือ กินแนวนี้ล่ะนะครับกินแนวนี้พาลูกพาหลานกินตั้งแต่ บ่าวท้าวก็ กินมาตั้งแต่น้อยนะครับ เว้าซื่อๆนะครับ กินมาตั้งแต่น้อย กินลาบกินก้อย พ่อแม่พาเพิ่นพากินนะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นพากิน เอาฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับ คลิปนี้มักกะไลค์ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวหน่อยนะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ